สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะกับคุณครูลักษ์เองนะคะ วันนี้คุณครูลักษ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่อง รูปร่าง รูปทรงค่ะ เนื้อหาสาระความรู้จะเป็นอย่างไรนั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลักษณะของรูปร่างนะคะ เป็นเส้นขอบนอกของวัตถุต่างๆ มีลักษณะที่แตกต่างกันไป และมีลักษณะเป็นสองมิติ แบนราบ ไม่แสดงน้ำหนัก มีความกว้าง ความยาว ไม่มีความหนา หรือว่าความลึกค่ะ รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รูปทรงมีลักษณะเป็นสามมิติค่ะ สามมิติจะมีความกว้าง ความยาว และความลึก หรือความหนาของสิ่งนั้น และมีน้ำหนักด้วยนะคะ เรามาดูลักษณะของรูปร่างและรูปทรงในธรรมชาติค่ะ รูปแรกเป็นรูปร่างของคน รูปร่างของคนเป็นเส้นขอบนอกของคนเท่านั้นนะคะ รูปนี้เป็นรูปทรงของคนค่ะ รูปร่างของดอกทานตะวัน เป็นเส้นขอบนอกของดอกทานตะวันนะคะ รูปทรงของดอกทานตะวัน สามารถมองเห็นได้รอบๆด้านนะคะ รูปนี้เป็นรูปร่างของเต่าค่ะ เป็นเส้นขอบนอกของเต่าเท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นรูปทรงของเต่า รูปร่างของปลาค่ะ รูปทรงของปลา เรามาดูลักษณะของรูปร่างและรูปทรงในสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ ลักษณะรูปร่างของกรรไกร เป็นเส้นขอบนอกของกรรไกรค่ะ รูปทรงของกรรไกร รูปร่างของเก้าอี้ค่ะ รูปทรงของเก้าอี้ ลักษณะรูปร่างของพัดลม ลักษณะรูปทรงของพัดลมค่ะ ลักษณะรูปร่างของจักรยาน และรูปทรงของจักรยานค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูลักษ์มีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 6 ค่ะ วาดรูปร่างของภาพที่กำหนดให้นะคะ ในแบบฝึกหัดจะมีรูปภาพรูปทรงให้ ให้นักเรียนวาดรูปร่างของรูปทรงนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปทรงของปู นักเรียนจะต้องวาดรูปร่างของปูแบบนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องรูปร่างรูปทรงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูลักษ์อยากจะฝากให้เด็กๆนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย